เรื่องของโซนี่และการใช้ระบบ อี อาร์ พี มีความหลากหลายกันไปตามความต้องการของธุรกิจและระบบ อี อาร์ พี สามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในหลายด้านของธุรกิจโซนี่ได้เช่น การจัดการโลจิสติกส์และการจัดการขนส่งสินค้า อี อาร์ พี ช่วยในการวางแผนและติดตามกระบวนการโลจิสติกส์ทำให้โซนี่สามารถจัดการการขนส่งสินค้าและควบคุมสต็อกสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งติดตามสถานะการขนส่งสินค้าและจัดการส่งให้ลูกค้าได้เช่นเดียวกัน
การบริหารจัดการเครื่องจักรและสายการผลิต อี อาร์ พี ช่วยในการวางแผนและควบคุมการใช้งานเครื่องจักรและสายการผลิต ทำให้โซนี่สามารถวางแผนการผลิตและจัดสรรทรัพยากรให้เหมาะสมกับความต้องการของธุรกิจ รวมถึงติดตามประสิทธิภาพและประสิทธิผลของกระบวนการผลิต
การบริหารจัดการเวทีการตลาดและขาย อี อาร์ พี ช่วยในการบริหารจัดการข้อมูลเกี่ยวกับการตลาดและการขาย ทำให้ธุรกิจสามารถการวางแผนการตลาด การจัดหาลูกค้า การติดตามและการขายการวิเคราะห์ผลการขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สี่ การบริหารจัดการการเงินและบัญชี ช่วยในการบริหารจัดการด้านการเงินและบัญชี ทำให้สามารถติดตามและบันทึกข้อมูลการเงิน การบัญชี การชำระ และการจัดเก็บรายได้ได้อย่างเรียบเนียนเรียบร้อย
ระบบ อี อาร์ พี สามารถปรับแต่งและปรับใช้ตามความต้องการของธุรกิจโซนี่เพื่อให้เหมาะสมและมีประสิทธิภาพสูงสุดในการจัดการทรัพยากรและกระบวนการธุรกิจที่แตกต่างกัน